ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแฟนๆรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามชมรายการนะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะคะ วันนี้เนี่ยทางรายการเนี่ยก็จะมาเน้นกันต่อในเรื่องของการออกเสียงคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยคำหลายคำเลยเนี่ยคนไทยก็ใช้ติดปากนะคะ แล้วก็ออกเสียงผิดกันโดยที่ไม่รู้ตัวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาแก้ไขกันตรงนี้เนาะวันนี้จะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เราใช้กันบ่อยในชีวิตประจำวันจำพวกอาหารคำแรกเลย milk ออกเสียงภาษาไทยมิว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 นะคะ จริงๆแล้วต้องเป็น milk milk มีความเป็น L อยู่จิ๊ดเดียวพอ milk คำต่อมา juice คำนี้ได้ยินคนออกเสียงผิดกันเยอะมาก จุยจุยจุย orange จุย orange จุยอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วอ่านออกเสียงว่า juice orange juice คำต่อไป sugar อ่านออกเสียงไม่ใช่ sugar sugar ออกเสียงให้ถูกต้องคือ sugar sugar syrup คือคำต่อไป sy ไซไหมเนี่ย syrup ผิดเลยค่ะ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้จะออกเสียงว่า syrup syrup it's not syrup it's syrup ต่อไปใครชอบรับประทานปลานะคะ โดยเฉพาะปลาที่สะกดด้วย salmon มี L นะ ก็จะคิดว่าจะต้องออกเสียงเป็น salmon salmon จริงๆแล้ว L ไม่ต้องออกเสียง it's actually salmon salmon margarine. You don't say margarine เนยเทียมไม่ได้ออกเสียงว่า margarine นะคะ but this G in the middle here is a j j sound, so it is pronounced as margarine margarine มาที่คำอีกหนึ่งคำนะคะ ยืมมาจากภาษาฝรั่งเศสสะกดด้วย mayonnaise คนไทยพูดว่ามายองเนส ที่ถูกต้องเนี่ย mayonnaise mayonnaise หรือว่าคนอเมริกันเขาก็จะ mayo Can I have some mayo please สั้นๆ ง่ายๆ mayo or mayonnaise not mayonnaise วันนี้ขอบคุณ True Vision Group และ CT Bright Holdings นะคะ ไว้กลับมาฟุดฟิตฟอร์ไฟต่อกันวันต่อไป สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ